หลายคนอาจเคยได้ยินคำเตือนว่า เวลาฝนตกห้ามออกไปข้างนอก เพราะอาจจะเป็นหวัด ซึ่งบางคนอาจสงสัยว่าเกิดจากน้ำฝนที่เย็น หรืออากาศที่หนาว วันนี้ Transform BUU เราจะมาหาคำตอบกันว่า ฝนจริงๆแล้วเป็นสาเหตุของไข้หวัดอย่างที่หลายคนเข้าใจกันหรือไม่ สาเหตุไม่ได้มาจากตัวฝนเอง แต่เป็นเพราะเชื้อไวรัสที่มากับฝนต่างหาก ในช่วงที่ฝนตกมักจะมีลมที่พัดพาความเย็นจากที่ต่างๆ รวมทั้งเชื้อไวรัสที่ติดมากับน้ำฝนด้วย เมื่อฝนตกและเราต้องสัมผัสกับน้ำฝน เชื้อไวรัสเหล่านี้ก็สามารถเข้าสู่ร่างกายและทำให้เราป่วยได้ ซึ่งโดยปกติแล้วเชื้อไวรัสเหล่านี้จะไม่รุนแรง อาจทำให้เราเป็นหวัดหรือมีอาการคัน แต่อาการเหล่านี้สามารถหายไปได้ด้วยการพักผ่อนและรับประทานยา ดังนั้นสรุปได้ว่า ฝนและความเย็นไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เราเป็นหวัดโดยตรง แต่เป็นเชื้อไวรัสที่มากับฝนต่างหากที่ทำให้เราป่วย